สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดมาแนะนำตัวนี้นะคะ เป็นแป้ง powder ที่มี SPF 30 PA บวกบวกบวกเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้เร็วมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เขามีโปรลดราคาอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าด้านล่างที่ปักไว้ให้ได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแป้งตลับนะคะของ Plantnery Acne นะคะ Powder SPF 30 PA บวกบวกบวกค่ะ ปริมาณเขาจะอยู่ที่ 9 กรัมนะคะ เป็นแป้งที่สูตรไม่ผสมรองพื้นค่ะ เหมาะสำหรับคนที่หน้าเป็นสิวนะคะ มีให้เลือก 3 เฉดสีเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะ เราสามารถใช้เติมได้ระหว่างวันด้วยนะคะ ไม่ทำให้หน้าเราเป็นคราบค่ะ แป้งพับเบลอรูขุมขนบนใบหน้านะคะ ตัวนี้บางเบามากเลย นี่ค่ะ ระยะเวลาในการเก็บนะคะ ได้นานเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นรายละเอียดของเขานะคะ เขาบรรจุมาอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีแตกเลยนะคะ บรรจุมาแน่นหนามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ปริมาณเขานะคะ สุทธิอยู่ที่ 9 กรัมค่ะ ช่วยคุมมันได้ถึง 12 ชั่วโมงเลยนะคะ ทำให้หน้าไบรท์ แนะนำนะคะ ใครที่หน้าเป็นสิวนะคะ ลองมาใช้สูตรนี้ดูค่ะ ตัวนี้เขามี 3 เฉดสีนะคะ ถ้าเบอร์ 1 เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่หน้าขาวอมชมพูค่ะ เบอร์ 2 ก็จะเป็นหน้าขาวอมเหลืองนะคะ หรือเบอร์ 3 เนี่ยใช้สำหรับคนที่เป็นผิวแทนค่ะ ใช้ดีแล้วก็หน้าไม่ลอยด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถดูคอมเมนต์ที่ด้านล่างของร้านค้าที่เพื่อนๆท่านอื่นๆซื้อไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตลับเขาเป็นสีเขียวนะคะ น่าใช้ค่ะเพื่อนๆส่วนด้านล่างนะคะ เขาจะมีร่องตรงนี้ไว้สำหรับระบายนะคะ เวลาเราวางพับลงไปก็จะทำให้ตัวพับเนี่ยไม่มีความอับชื้นนะคะ นี่เป็นข้อต่อเขาค่ะ แข็งแรงค่ะ ตลับเขา นี่ค่ะ เปิดขึ้นมานะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีพลาสติกนะคะ รองไว้ให้อยู่ด้วย ส่วนตลับกระจกนะคะ เดี๋ยวเราต้องแกะลอกออกมาอีก1ชั้นนะคะ ถึงจะเห็นตัวเงาของกระจกค่ะ เขาใส่ตัวฟิล์มกันเอาไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชั้นที่2นะคะเพื่อนๆก็คือจะเป็นตัวพับค่ะ เนื้อพับนุ่มมากเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยตัวนี้ นี่ค่ะ ขนนุ่มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เวลาเราใช้เราก็เพียงแต่กดแป้งเบาๆค่ะ แล้วก็แตะไปที่ใบหน้าเรานะคะ เกลี่ยกระจายให้ทั่ว ใช้งานไม่ยากเลยค่ะ ติดคุมมันได้ดีเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะเพื่อนๆเราสามารถที่จะเติมได้ในช่วงระหว่างวันด้วยนะคะ วันนี้มารีวิวเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วย ถูกใจกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดนะ คลิปหน้าเจอกัน